สวัสดีครับน้องนิ้งเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
น้องแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักนิดนึงครับ
ได้ค่ะอ่านางสาวกนิษฐาสดับธรรมค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิ้งนะคะอ่าเรียนคณะบริหารธุรกิจสาขาบัญชีค่ะอ่าพื้นที่บพิตรพิมุขจักรวรรดิค่ะ
อ่ะพี่อยากรู้ว่าน้องนิ้งเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
อ่าเป็นคนสมุทรสาครค่ะ
แล้วทำไมแบบถึงเลือกศึกษาที่ที่มหาวิทยาลัยของเราอะครับ
อ่าด้วยความเราอยู่ที่มหาชัยอะค่ะ มีอ่ารถไฟมหาชัยวงเวียนใหญ่เดินทางได้ง่ายสะดวกค่ะ ก็นั่งรถไฟแล้วก็ต่อรถเมล์มาที่มอค่ะ
อือหือแล้วเอ่อพี่อยากทราบว่าเจอช่องทางการสมัครเรียนเนี่ย ได้ยังไงครับ
อ่า อ่าเป็นช่วงที่เรากำลังหาที่เรียนต่อพอดีค่ะ แล้วก็จริงๆเพื่อนในชวนไปเรียนที่ศาลายา แต่ว่าด้วยความที่เราค่อนข้างไกลแล้วก็เดินทางยากนิดนึงก็เลยเลือกลองลองลองหาพื้นที่อื่นดูแล้วก็ถามคุณแม่ด้วยว่าโอเคมีที่ใกล้ๆบ้างไหมคุณแม่ก็เลยแนะนำที่นี่ค่ะแล้วก็
อืม ครับผม อืม
อ่าสมัครผ่านเว็บมาค่ะ
อืม พี่รู้มาว่าน้องแข่งขันในโครงการ From Gen Z to be ซี อี โอ เนาะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกดีนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเอ่อหนึ่งโครงการที่ดีเลยค่ะ อ่า ช่วยเปิด อ่าเปิดมุมมองเราใหม่ๆด้วยค่ะ
แล้วแล้วแบบตอนที่เราแข่งขันเนี่ยแบบ เอ่อมีความกดดันมากมากน้อยแค่ไหน
อ่าก็มีบ้างนิดหน่อยนะคะแต่ด้วยความที่เราเรียนทางด้านบริหารธุรกิจแล้วตัวโครงการเนี่ยจะจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการการเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ประมาณเนี้ยค่ะมันก็เลยค่อนข้างเป็นเนื้อหาที่มา relate กับที่เราเรียนมาค่ะ
เอ่อ พี่เป็นเป็นหลักสูตรบริหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแบบ ในในการแข่งขันเนี่ยแบบมันมีอะไรบ้างครับ
อ่า ในการแข่งขันเขาก็จะมีอ่าหัวข้อที่เขาอบรมนะคะหกหัวข้อนะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอ่าจะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเริ่มต้นอย่างไร
อืม
แล้วเรามีอ่าการส่งต่อประสบการณ์สร้างแรงบันดาลใจจากผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ยค่ะให้เป็นหนึ่งแรงบันดาลใจให้ทุกคนแบบอุ๊ยเราอยากจะเป็นผู้ประกอบการนะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่า
ครับผม
เรื่องเทรนด์การ อ่านำเข้าส่งออกของ อ่าการตลาดปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องพวกออนไลน์ การ ทำธุรกิจออนไลน์มีประเภทไหนบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ยากยากไหมครับ
ก็ ด้วยความที่หนูเป็นคนชอบเรียนอะค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุก
ครับผม
ค่ะ
อืมแล้วแบบไอตอนที่เราไปแข่งขันเนี่ยมันมีใครชักชวนไหมครับหรือว่ามีอาจารย์ นำเสนอให้แบบให้เราไปลงสมัครหรือว่าเราตัดสินใจไปสมัครเอง
อ่าหนึ่งก็อาจารย์เลยค่ะ
ครับผม
อาจารย์แนะนำมาว่าโอเคลองไปลงเรียนอ่าลงสมัครกับโครงการนี้ดูนะเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ถ้าเราสอบติด top ร้อยเนี่ยเราก็จะได้อ่าไปฝึกงานกับบริษัทพันธมิตรของทางโครงการค่ะ
อืม แล้วแล้วเออ มีเออเขาเรียกว่าอะไรล่ะเรามีความเตรียมพร้อมไหมแบบเตรียมต้องเตรียมตัวยังไงในการเข้าไปแข่งขันดีกว่า
เอ่อการเตรียมตัวเหรอคะก็
ใช่ครับ
ก็มีการเรื่องทบทวนเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนค่ะ แล้วก็ พยายามเคลียร์สมองให้โล่งค่ะที่เราจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้น้องนิ้งอยู่ปีอะไรนะครับ
ปีสี่ค่ะอ่า
ปีสี่อืม
เทียบโออ่าเรียนเทียบโอนบัญชีหลักสูตรสี่ปีก็ ชั้นปีที่สองค่ะที่มาเรียนที่นี่แล้วก็เท่ากับปีสี่ค่ะ
ครับ สนุกไหมตอนเรียน บรรยากาศในตอนเรียนเป็นไงบ้างดีกว่า
ก็สนุกดีนะคะ
อ่ะต่อไปดีกว่าถามว่าอ่าเราถามเรื่องบรรยากาศตอนแข่งขันบ้างดีกว่า
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
เราก็ค่อนข้าง กดดันนิดนึง จะนิดไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นโครงการที่อบรมทั่วประเทศอะค่ะคือใครสมัครมาก็เข้ามาได้ไม่ได้จำกัดแค่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษาเท่านั้นเป็นบุคคลภายนอกก็ได้ก็มีผู้ประกอบการที่เข้ามาอบรมด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนตอนแข่งขันเออเราแบบมีมีคู่แข่งกี่คนนะครับประมาณ
เอ่อด้วยความที่อบอ่าโครงการเนี้ยค่ะเขาอบรมเป็นรอบๆใช่ไหมคะก็ตอนนั้นที่เข้าไปอบรมรู้สึกว่าจะมีอยู่พันกว่าคนนะคะ
ครับผม พันกว่าคนอืม
ใช่ค่ะ
เราตอนที่เราแข่งนี้ไปแข่งที่ไหนอะ
อ่าโครงการนี้เป็นการอ่าอบรมออนไลน์อะค่ะก็เลยสะดวกที่ว่าเราไม่ต้องเดินทางค่ะ
ครับ
ก็เลยอ่าการอบรมก็จะเป็นผ่าน Zoom ค่ะแล้วก็มีการสอบเนี่ยจะผ่านอ่าทางระบบ Vismo เป็นเว็บค่ะ
ครับ รู้สึกตื่นเต้นไหมตอนที่เราแบบ กำลังแข่งอยู่
ก็ตื่นเต้นนะคะว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหมนะข้อสอบมันจะยากหรือเปล่าเพราะว่าเขาความที่เขาแบ่งล็อตสอบด้วยค่ะอ่าช่วงนี้สอบประมาณนี้เขามีล็อตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีเพื่อนในกลุ่มที่มา
อืม
อ่าบ่นๆกันนิดนึงว่าหุ้ยข้อสอบยากจังเลย แล้วความที่อ่าข้อสอบเนี่ยค่ะมันสอบเสร็จแล้วมันจะประกาศผลเลย
ครับผมอ๋อเดี๋ยวนั้นเลยเหรอ
ว่าเราได้ ได้ได้เท่าไหร่ได้คะแนนเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็มีเพื่อนๆก็ได้บ้างสอบผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเฮ้ยตกลงมันข้อสอบมันยากหรือมันง่ายกันแน่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วพี่อยากรู้ว่าตอนที่เรารู้ผลสอบแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีนะคะที่ว่าเฮ้ย เราเราจริงๆเราตั้งเป้าไว้สูงกว่านั้นแต่ว่าทำได้ประมาณนี้ก็เก่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนแรกก็ยังแบบเอ๊ะจะได้เขากับเขาไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม แล้วตอนที่แบบเราสอบอยู่เนาะหรือตอนที่เราแข่งอยู่เนี่ย
ค่ะ
เรามีเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรไหมหรือว่าตอนตอนที่เราแบบก่อนก่อนแข่งเลยมันจะมีการเตรียมตัวเนาะเจอประสบปัญหาอะไรบ้างไหม
ค่ะ อ๋อมีค่ะด้วยความที่เขาออนออนไลน์อย่างเงี้ยพอเราหลุดโฟกัสเป็นแป๊บหนึ่งนี่เราก็จะไปเลย
อ่า อืม
ค่ะก็เราก็จะต้องไป เราจะต้องไปอ่าทวนเนื้อหาตัวไฟล์ พี ดี เอฟที่ทางวิทยากรเนี่ยส่งมาให้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ในการแข่งขันครั้งเนี้ยแบบเราคิดว่าเราต้องมีความรู้ด้านไหนบ้าง
ก็ความรู้ทางด้านอ่า การ ทางด้านบริหารธุรกิจอะค่ะเป็นการแบบอ่า เกี่ยวกับเรื่องภาษีเป็นขั้นอ่าเป็นภาษีเรื่องภาษีเนี่ย
ครับผม
เป็นเรื่องพื้นฐานเลยการจัดตั้งธุรกิจ การสร้างบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ารู้แล้วมันก็จะทำให้เราเอ่อสามารถเรียนได้ง่ายมากขึ้นเราก็จะเก็ตที่อ่าวิทยากรเนี่ยพูดค่ะ
อืม งั้นพี่พูดถึงการเรียนบ้างดีกว่า
ได้ค่ะ
ไอตอนที่เราเรียนมาเนี่ย เราเราเรียนอะไรบ้างอะครับ
อ่า ด้วยความที่เรียนบัญชีนะคะก็จะมีรายวิชาเกี่ยวกับบัญชีเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็มีเราเรียนคณะบริหารธุรกิจด้วยก็จะมีรายวิชาที่เกี่ยวกับอ่า
อืม
การ เกี่ยวกับเรื่องบริหารธุรกิจเช่นพวกรายวิชา อ่าการตลาด อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ชอบวิชาที่ไหนชอบวิชาไหนมากที่สุดครับเอางี้ดีกว่า
เราเรียนบัญชีนะคะเราก็ชอบบัญชีเป็นหลักเลยเพราะว่า
อ่า แปลว่าต้องเก่งคำนวณ หรือเปล่า
ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเก่งคำนวณ
ก็แบบพอไปได้ก็คือเรียนรู้ตามตามบทที่เขาสอนมาเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้ว หนูคิดว่าตอนที่เราไปแข่งขันเนี่ยสิ่งที่เราได้กลับมา
สิ่งที่เราได้กลับมาใช่ไหมคะวิได้กลับมาเยอะเลย
ใช่
อ่า ได้กลับมาทั้งเรื่องการสร้างธุรกิจ
ครับผม
ค่ะการจะสร้างธุรกิจเนี่ยต้องเริ่มต้นอย่างไรต้องต้องรู้อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่าเรื่อง อ่าเขามีอบรมเรื่องการเขียนเรซูเม่ด้วยค่ะก็รู้แล้วว่าโอเคการเขียนเรซูเม่เนี่ยต้องเขียนอย่างไรมีเรื่องของอ่าการตลาดเรื่อง
ครับ
market อย่างอ่า marketing อย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เรารู้มากขึ้นนอกจากสาขาที่เราเรียนเรื่องความที่เราเรียนบัญชีไงค่ะเราก็รู้เรื่องทางการตลาดด้วยก็ถือว่าเป็นความรู้ที่ดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็โครงการนี้ทำให้เราแบบเปิดโลกมากๆเลยจากที่เราแบบตอนแรกที่คิดว่าเดี๋ยวเราจะเรียนจบปริญญา เรามองแค่เรื่องแบบตอนเรียนอย่างเดียวตอนนี้เรามีมองไกลออกไปอีกว่าเราจบไปแล้วเราจะไปทำอย่างไร
อืม
ทำกับบริษัทแบบไหน แล้ว แล้วมันจะเราจะวางแผนอะไรยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรา เอ่อสามารถเอาสิ่งที่เราไปอบรมไปแข่งขันมาเนี่ยเราสามารถมาพัฒนาตัวเองยังไงบ้างครับแล้วก็ สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำเงี้ยประจำวันยังไงได้บ้าง
อ๋อเรื่องการ อ่าเอามาประยุกต์ใช้กับในชีวิตใช่ไหมคะก็
ครับผม
มันก็ประยุกต์ใช้ได้เยอะมากเลยอะค่ะว่าโอเคเราจะจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะต้องมีการวางแผนนะ ต้องเป็น step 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 ไปแล้วก็มีการเรื่องมองเรื่องอนาคตไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นอบรมเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการนะคะ
ครับผม
อ่าก็จะมีส่วนช่วยในการเราถ้าสมมุติเรามีวันหนึ่งที่เรามีไฟอยากทำธุรกิจขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีความรู้ตรงนี้พร้อมใช้เลยค่ะ
พูดถึงธุรกิจการเรียนอ่าไอหลักสูตรที่เราเรียนเนี่ยเราสามารถแบบจบไปแล้วเราทำงานอะไรได้บ้าง
ค่ะ อ๋อค่ะเราเรียนบัญชีนะคะก็หนีไม่พ้นกับการเป็นพนักงานบัญชีนะคะเป็นอ่าผู้สอบบัญชี
อ่า
หรือจะเป็น ซี ไอ เอ ก็ได้เป็นอ่าผู้ตรวจสอบภายในอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
ครับผม แล้ว ชอบหนูอะเวลาจบไปแล้วหนูอยากทำงานอะไรครับตอนนี้
อันนี้ ก็คงจะต้องเป็นทางกับที่ที่ตรงกับที่เราเรียนมาเลยค่ะเป็นทางเรื่องบัญชีเลยเราอยากจะแบบรู้ไปเลยว่าบัญชีเนี่ยมันจะไปสุดขนาดไหนนะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วถ้าถ้าถ้าน้องนิ้งเนี่ยจบแล้วใช่ไหมสมมติอยากทำธุรกิจของตัวเอง
ค่ะ
อยากทำอะไรครับ
อืมน่าจะเป็นพวก สร้อยแหวนประมาณนั้นค่ะ
อืม
สร้อยแหวนเครื่องประดับ
ก็คือตรงกับหลักสูตรที่เราเรียนมาก็คือเอามาบริหารจัดการ
ใช่ค่ะ
ร้านของตัวเองเนาะอ่ะอยากให้น้องนิ้งเนี่ยฮะ แนะนำน้องรุ่นต่อไปนะครับ ว่าในการสอบเนี่ยมันมีอะไรบ้างและเราต้องการเอ่อมีความเตรียมตัวยังไงบ้างเตรียมพร้อมยังไงบ้าง แนะนำหน่อยครับ
อ่าก็ ตั้งใจฟังวิทยากรเยอะ take note ตอนที่อ่าวิทยากรย้ำเนื้อหาในจุดที่ที่ที่คิดเราคิดว่าสำคัญแล้วก็วิทยากรวิทยากรเนี่ยย้ำบ่อยๆด้วยค่ะ แล้วก็อ่าลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำให้เราน่าจะได้คะแนน
การการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเรา
ดี
ทางทางไหนบ้างฮะ
ก็
สมุดหรือว่าทางเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ทั้งเว็บไซต์ค่ะพิมพ์พิมพ์หาใน Google เป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ
อืมแล้วตอนที่เราแข่งขันแบบมีคน train train เราไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอเราก็คือศึกษาเราเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่อยากให้น้องนิ้งเนี่ย อ่า พูดถึงคณะ ว่าคณะของเราดียังไง อ่า
อืม
แลกเปลี่ยนนิดนึงครับผม
ก็คณะบริหารธุรกิจนะคะก็เป็นคณะที่น่ารักค่ะอาจารย์คณาจารย์ครูอาจารย์เนี่ยน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ
โอเคครับก็พูดถึงขอบคุณโครงการนี้หน่อยที่ที่ทำให้เราแบบ มาถึงจุดจุดนี้ได้ครับ
อ๋อ ก็ขอบคุณโครงการดีๆอย่างเนี้ยค่ะมันทำให้ เราได้เห็นอะไรมากขึ้นมีความรู้สึกว่าตัวเองหลังจากเข้าอบรมโครงการนี้รู้สึกว่าโตขึ้นมาระดับหนึ่งเลยค่ะ
ครับผม อืม มันเปิดความคิดให้เรากว้างขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะเปิดโลกให้เราเลย
คณะที่เราเรียนเนี่ยยากไหมครับ
เอ่อจะบอกว่ายากก็ยากจะบอกว่าง่ายก็อาจจะพูดได้ค่ะ
อืมมันมันมันอ่า
มันมีทั้งยากทั้งง่ายในตัวหลักสูตรเองอย่างเงี้ยค่ะ
มันอยู่ที่เราด้วยเนาะครับว่าเราตั้งใจมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่อยากให้น้องนิ้งเนี่ยพูดสรุป
ใช่ค่ะ
ให้ภาพรวมเนาะให้ให้ผู้ฟังอีกทีหนึ่งครับผมเดี๋ยวมองกล้องนี้เลย
ตลอดที่เรียนมากับคณะบริหารธุรกิจนะคะก็มีความรู้สึกว่าเป็นคณะที่ดีแล้วก็เนื้อหาที่เราได้เรียนเนี่ยมันเอาไปได้อ่ามันสามารถเอาไปได้ใช้เอาไปใช้ได้จริงเลยค่ะ อ่าแล้วก็สำหรับโครงการ From Gen Z to be ซี อี โอ นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ ที่ดีมากๆเลยแล้วก็ช่วยมอบโอกาสให้กับอ่าผู้ที่เข้าสอบได้ได้เข้าร่วมอะค่ะได้รับรู้เกี่ยวกับอ่าความรู้ด้านใหม่ๆแล้วก็ มอบโอกาสในการเข้าร่วมกับให้ได้เข้าฝึกงานกับบริษัทพันธมิตรที่เป็นองค์กรระดับระดับประเทศเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ในการเรียนคณะบัญชีนะคะก็ สนุกค่ะเรา เราจะต้อง อ่า เป็นคนมีวินัยนะคะเป็นคนมีวินัยใส่ใจแล้วก็ อ่า ตั้งใจในการเรียนเยอะๆค่ะบัญชีนี่ ความเนื้อเนื้อหามันค่อนข้างแน่นนะคะแต่ว่าถ้าเรา enjoy เราจับจุดได้เนี่ยค่ะเราก็จะเรียนได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณน้องนิ้งมากนะครับที่มามอบความรู้มาร่วมพูดคุยให้กับเพื่อนๆทางบ้านได้รับชมรับฟังกันนะฮะส่วน อี พี ต่อไปนะฮะเป็นใครก็อย่าลืมรับชมรับฟังนะครับผมส่วนวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ